สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เป็นช่วง ดี ไอ วาย ของเราเหมือนเดิมนะฮะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมชอบมา ดี ไอ วาย เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ผมก็เรียนจบสายอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละมันก็มีเครื่องให้ซ่อมเวลาเขามีเสียมาก็ส่วนใหญ่จะซ่อมเครื่องที่ ที่บ้านหรือเครื่องญาติพี่น้องอะไรแล้วแต่นะฮะแต่ว่าไม่ได้รับงานซ่อมเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าไม่มีเวลาจะซ่อมนะแต่ถ้าเป็นเครื่องของเราเองก็จะได้ไม่ต้องไปส่งซ่อมว่างั้นเถอะประมาณนั้นเพราะผมก็เรียนมาสายอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะฮะ ก็วันนี้มาเจอกับ ไมโครเวฟนะฮะไมโครเวฟผมว่าหลายๆคนน่าจะทำคลิปกันเยอะแล้วล่ะ เกี่ยวกับวิธีการถอดเจ้า แมกนีตรอนนะฮะแมกนีตรอนก็คือตัวยิงคลื่นสัญญาณไมโครเวฟนี่แหละ นะจะยิงคลื่นเข้าไปมันจะมีแผ่นที่กระจาย ความร้อนของไมโครเวฟไปมันจะทำให้ของที่อยู่ด้านในมันสุกประมาณนั้นนะเกิดเกิดเกิดความร้อนที่ไม่ใช่ความร้อนอ่ะเข้าใจไหมมันเป็นคลื่นคลื่นแม่เหล็กนะฮะประมาณนั้นตัวนี้ ถ้าหัวยังดีอยู่แบบนี้นะฮะก็คือ ส่วนใหญ่ก็ ที่ที่อาการที่หลักๆก็ไม่ cap เสีย cap cap ก็คือ capacitor ของเขานะฮะเป็น high volt capacitor แบบนี้ ถ้าไม่ cap เสียก็เป็นที่ตัวนี้นะฮะตัวไหนที่มองเห็นไหม จะมีขั้วอยู่นะฮะนี่เป็นขั้วของ เป็นขั้วต่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างในอ่ะมันจะเหมือนกับขั้วของพวกหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ high volt ประมาณนั้นนะฮะตัวนี้มันลงกาวได้นะฮะ พอมันลงกาวเนี่ยทำให้มัน ถูกตัดวงจรไปก่อนนะฮะทำให้ตัวเนี้ยมันไม่ทำงานขั้วเพราะว่าตัวใหญ่พวกนี้มันก็จะเป็นพวกขดลวด กับ ตัว แม่เหล็กเห็นไหมฮะขดลวดกับแม่เหล็กหลักการเดียวก็คล้ายๆกับพวกหม้อแปลงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ ส่งโวลต์หรือส่งอะไรไปมันส่งเป็นคลื่นความถี่ไมโครเวฟนั่นเองนะฮะ ประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดไม่ส่งคลื่นความถี่ไมโครเวฟมันก็ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นนะฮะในในในตัวเครื่องนั่นเองนะประมาณนั้นนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะฮะผมก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ววิธีการผมว่า เอ่อมีหลายคลิปที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการถอดมันต้อง มันต้องทะลวงออกนะฮะมันก็คือใช้พวก สว่านพวกอะไรต่างๆเพราะว่าเนื่องจากเขาติด ตาไก่ที่เขาหนีบมาแบบนี้นะฮะจากโรงงานแบบนี้ ที่ติดเชื่อมพวกจุดต่างๆของอลูมิเนียมของเหล็กของอะไรประมาณนั้นนะนะเราก็ต้องทะลวงมันออกก่อนนะฮะแล้วค่อยถึงจะเปลี่ยนออกตัวนี้ออกมาได้นะฮะผมก็ต้องใช้สว่านเอาออกเหมือนกัน นะ โอเค ประมาณนั้นแต่ทีนี้ผมจะใช้ตะกั่วธรรมดานี่แหละเนื่องจาก ตะกั่วก็ อันนี้ก็จุดหลอมเหลวมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะพอทนไหว <laughs> น่าจะพอทนไหวเดี๋ยวลองเปลี่ยนไปดูก่อนแล้วกันถ้าถึงยังไงก็เดี๋ยวค่อยมา ถ้าเกิดว่ามันหลุดอีกก็ค่อยว่ากันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสร็จปั๊บเดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงเปลี่ยนขั้วนี้นะ ขั้วของแมกนีตรอนนะฮะโอเคฮะมาดูตัวที่ถอดออกมานะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะที่เขาบอกว่ามันช็อต กาวตัวนี้นะแผ่นเดี๋ยวเราวัดแบบนี้ อ่าตัวนี้ไม่ขึ้น
เอ่อวันนั้น คนที่เราให้ไปส่งเขาบอกว่ารถสามีพี่อะจอดอยู่ใต้คอนโดนะ
นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นนะ เป็น
อ่ะ
ช็อตลงไปในขานี้
แล้วเราก็เลิกงานเสร็จเราก็ไปค่ะ
อ่ะ ส่วนนี้ตัวใหม่นะฮะ
ไปตามสามีค่ะ
แล้วก็จับที่
ไปโทรโทรให้เขาลงมาคุยโทรให้เขาลงมาคุยเขาก็ไม่รับโทรศัพท์ค่ะ
ตัวโครงมัน อ่า มันต้องไม่ติดทั้งคู่
แล้วพอดีผู้หญิงอะเลิกงานมาเอารถเข้ามาจอด
นะ โอเค แบบนี้
แล้วเราก็บอกว่าคุณคะโทรตามสามีให้ลงมาคุยกัน
ก็คือ ตัวนี้ช็อตขาหนึ่งขานี้
ตกลงว่ายังไง
อ่ะเรามาเปลี่ยนกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมเจ้านี้เข้าไปนะ แต่ว่า เนื่องจากตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยเขาไม่ให้น็อตมา ผมก็เลยเอา rivet ยิงเข้าไปเลยนะ แล้วก็ยิง rivet เข้าไป แน่นมาก เรามาลอง test กันดูนะ
เยอะค่ะถ้ารวมทั้งหมดห้าปีอะคือเราต้องซื้อปรินเตอร์มาปริ้นที่บ้าน
ขั้วตรงกลางมันต้องขึ้นนะฮะ
ยกกระดาษ เอ สี่ มาเป็นเป็นรีมอะค่ะ
นี่
ไปซื้อปรินเตอร์มาเลยค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะศูนย์ศูนย์ โฟกัสอันนี้นิดหนึ่ง
ค่ะเขาขยันมากเลยนะคะเขาหนูคิดว่ามันคุ้มค่าเน็ตที่เขาจ่ายมากเลยค่ะ
มองไม่เห็น อ่ะขยับไปนี่แล้วกัน อ่ะดูนะฮะจากหนึ่งหนึ่งมันก็เป็นศูนย์นะฮะ โอเคขั้วนี้ทำงานนะฮะ
นี่ก็มีค่ะ
กาวต้องไม่ลงนะฮะ
ปีที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ลง
ตลอด
กาวต้องไม่ลง อ่าทั้งคู่ ไม่ลงกาวมีแค่ขั้วนี้เข้าไปนะอ่ะกลับมาประกอบกันเลยโอเคเรียบร้อยผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาลองต้มน้ำกันดู ใส่เข้าไปเลย
ฟ้องใหม่
เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะ ไป
มันก็แปลกๆค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆเมียน้อย
เอาสัก
มา
แปดร้อยวัตต์
อยู่ดีๆคนนั้นเขามาบ้าน
ห้า
เรา
อ่ะ ห้าสิบวิก็พอมันก็ร้อนแล้ว
แล้ว
โอเค โอ้ ร้อนแล้วนะ ได้แล้วนะ อ่ะโอเคเรียบร้อย จบเรื่องนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย วันนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ